ได้ยินเสียงครัวโปงเลงโปงเลงแต่เช้าไปทางไหนล่ะคน ไปแล้ววะ แม่ครัวมาล้างถ้วยล้างชามไว้พี่น้อง เสียงดังโปงเลงโปงเลง <laughs> สวัสดีพี่น้องยามเช้า บรรยากาศเย็นสบายหมอกลง นิดหน่อย แต่ว่าก็เปียกคือเก่า หนุ่มหมู่บ้านชายโสดยังบ่ทันได้ลุกเลย ย่างส้มทงไปนำบรรยากาศ เย็นๆไปนำยามหนูไปพร้อม บ่วง ทางนี้เป็นจั่งใดน้อทางนี้น้อ ฝันได้เลขแล้วไป มันมอมือแล้วดินี่ บ่วงนี่ก็อยู่ในความสงบเอ้า หนูลากบ่วงนี่ตัวนี้ โอ้หนูเก่งขนาดพี่น้อง ห่างจังได๋ก็บ่ถือ บ่วงก็ลากไปคือเก่า <laughs> บ่วงก็หลุดคือเก่าแต่หั้งบ่ถือ โอ้ยเนาะ มันเก่งแท้เนาะพุ่นน่ะ ซื้อเหยียดๆเลยพี่น้อง หนูจบปริญญาแล้วแถวๆนี้ สิได้เอา บ่วงอิหยังก่อน บ่วงหลังนึงนี่ไปไส โอ้เพีย โอ้มันลาก ถึกแล้วพี่น้อง มันลากมาทางนอกพี่ ถึกแล้วถึกแล้ว นั่น ได้แล้วพี่น้อง แม่นแล้วแม่นแล้ว อาจารย์บุญเนาะ สงสัยถึกแต่เมื่อคืนนี่วะ บ่ได้เบิ่ง แต่ว่าหาบ่วงบ่เห็นเลย นะ ไปใช้เสีย
เสียนบ่
แม่น
อ่า
เป็นได เบื้องหลังมันจังหวะนี้เดี๋ยวอันเบื้องหลัง พ่วงหลังนี่มันหลุดไปเลย <laughs> มันได้แต้มนึงเลยครับพี่น้อง ห่างสามมือจังค่อยได้ <laughs> โอ้ เก่งครับ คุ้มทางนี้คือน่านตื่นเถอะเนาะเนาะ หลังนี่ก็ลูดไปคือเก่า อ่ะหมูแรงค่อยห่างไหม ตัวนี้ก็เบียดออกมาเลย โอ้ ฮะ จูน ระวังต้นไม้นี่ไหมครับเอาละเลี้ยวเบื้องเลี้ยวทางขวามือน่ะโอ้ทางซ้ายมือ ทางขวาโอ้ทางซ้ายทางซ้าย เห็นบ่เป็นหลักอยู่นี่ ตื่นเช้ามาบ่มีหยังพี่น้องย่างอ้อมโดมอยู่นี่นะ <laughs> โอ้ยน้ำหมอกลงไป สังเกตได้หม่องใดพุ่นหลังคารถพี่น้องเปียกหมดยอดเลย น้ำหมอกเลย หลังเก๋งรถ เตะบอลสองมือเจ็บคิงพี่น้อง โอ้ย พุ่นเวทีเฮา โอ้ยสวยงาม ไรนี่สวยงามมากๆเลย สวยงามสวยงาม หมอกยังลงอยู่เด้พี่น้อง พูดเลี้ยวไปยังเป็นคุนัวอยู่ ให้มันคือแต่กี้แต่ก่อนก็ไปไปแยกหนาวอยู่ประมาณวันที่ เอ่อสิบห้ากุมภาพันธ์ครับพี่น้อง แยกร้อนแยกหนาวอยู่พุ่นละ <coughs> ปีนี้ก็สิคิดว่าเป็นจังซั่นครับพี่น้องครับเพราะว่าหนาวมาโดนหนาวมา เดือนกว่าสองเดือนแล้ว ตะเวนบ่ทันได้ขึ้นเลย โอ้ตื่นเช้าเติบเด้นี่ บักม่วงจับดีไหมพี่น้อง จับดีขนาดเลย มองอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านบอสโจ โอ้ย ปีนี้ได้กินบักม่วง ละปีนี้ พูด จับดกขนาดเลย หมากไม้จับดี กะ ผลดีครับพี่น้อง ถ้าปีใดหมากม่วงบ่จับ หมากไม้บ่จับ จับบ่ดีแสดงว่าแล้ง สร้างจังได๋เขามานอนนำหมู่นี่ เอ้าได้อีกแล้วพี่น้อง นั่นเอานั่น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  กันบุญ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว สงสัยเป็นดูคาตามครับพี่น้องครับมันบ่มันบ่ห้อง แต้มที่สองพี่น้องครับนั่น โอ้ย โปรดบ่นั่นนั่นห้องเลยเพิ่น ลิ้นของหยองของหยองพี่น้อง แต้มที่สองแต้มที่สอง เฮ้ย อันนี้ลั่นอยู่แต่ว่าโอ้มันลอยลั่นบ่เหรอ กรงเหล็กลอยลั่นครับพี่น้องครับบ่ถึกหนู คือลั่นแนวนี้ อันนี้คือบ่ลง แม่นบ่ลงก็บ่ออกนะ ขานี่บ่ลงเลยพี่น้อง ก็บ่น่าสิออกนะอันนั้นบ่น่าสิออกได้ โอ้ย ลั่นอยู่แต่ว่าบ่ได้หนู ลั่นอยู่แต่บ่ได้หนูไง นี่นี่นี่หลังนี่ถึง
ถึกเตี่ย ลั่นไปบนหนุนนี้เลยนะ
ลั่นแต่บ่ได้หนูไง
ฮะ
มันลักลั่นบ่คือจังได๋ นี่นี่นี่
โอ้
ดึง ดึง บ่วงออกไปเลย แม่นบ่ทันออกมาได้แต่ลูก
เนี่ยบอกในเครือข่ายอะที่
ฮะ
มันมมันขาดอะ
ใช่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง
เนี่ยผมว่าให้เจ้าฟังนะ
เดี๋ยวโอ้นี่ติ เดี๋ยว
เนี่ยมึงเนี่ย
โอ้นี่บ่
ที่มันเปลี่ยนนะเออมันเปลี่ยนเนี่ย มันดิ้นเนี่ยที่มันขาดเนี่ย
โอ้ โอ้นี่ติ
เออ
เสียดายเนาะมันก็ย่างอยู่ดีแต่ว่า มันบูขึ้นนี่บ่ โอ้นี่มัน
ลองดูสายตาพวกกว้างไกลอะ
มันบูขึ้นนี่มันบูขึ้นนี่ มันประมาณนี้มันบูขึ้นนี่ นี่หลังตั้ง
แต่นำมาใส่ด้วยนะผมว่า
ฮะ
เอาเอาอย่างนี้ไปเนี่ยผมว่า
ผู้ใด โอ้
เนาะ
อืมแม่น
ว่าเอาเรานี่เอาหมายไปนะ
มันแม่นแม่นแม่น
ส่วนมาก
มื้อนี้ได้สองแต้มครับพี่น้องครับ
สองแต้ม
โอ้โพดแล้วโพดแล้วสุดยอดแล้ว
สุดยอด โอ้สองแต้มมาดิ
แม่น
อันนี้ร้านนี้ดิเนี่ย
ลั่นแต่ว่าบ่ถึงหนูไหม
อ๋อ
เดี๋ยวมื้อแลงมาใหม่
เดี๋ยวไป
มันลั่นแนวใดสิเนี่ย บ่ถึก มื้อแลงอย่าลืมมาย่างใส่เด้อ
ฮะ
ตัวนี้รูดอีกแล้วแหม
รู้ดิบ่
มันเตะบ่วงนี่อีกเลย พวกนี้
อันนี้รู้บ่
บ่ มันลงมาเนี่ย เตะบ่วงนี่แหมจะลืมมาย่างใส่เด้อ
อืมอืม ตัวใส่รถเหรอ
หึ
หมูแดงก็เบิ่งยางมาเบิ่งติ
แม่น มันสอดออกมาใส่ไว้ทางนี้ไหม อ่ะมื้อนี้หมานแล้วครับพี่น้อง สักมื้อหนึ่ง
รู้สึกว่าเสียงที่ดังแล้วมือนั่นบ่
อันใดก็
รู้สึกว่าเสียงที่ดังแล้ว
เออ
ก๊อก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 แล้วมือน่ะ ของแท้
<laughs> เพิ่นย่างหลงทางแล้วต้องต้องมีมื้อหนึ่งต้องย่างหลงทางวะ <coughs> มายามวางหัวเว้นบ่ทันลั่นเด้อันนี้ว่างั้น สามทุ่มไป
จะมาเบิ่งอยู่เนี่ย
ฮะ แม่น ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าโอ้ตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องพุ่นน่ะแสงตะเวน ตะเวนขึ้นยามเช้า รุ่งอรุณยามเช้า นกกระโผพี่นกจากรังหาอยู่หากิน มนุษย์แล้วก็คนก็เช่นกัน ยามมื้อแลงกับโผพินกับรัง คนก็กลับรังคือกัน <laughs> นี่ครับน้ำเวทีโอ้สุดยอดเลย งามสวยงามครับพี่น้องครับ ในไร่นี้ อ่ะสำหรับไลฟ์สดนี้เอาไว้สนี้เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนี้พี่น้องพอกันไม่ได้คลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ท่านที่ ให้กำลังใจนะครับที่ติดตามใกล้ถึง สองหมื่น subscribe แล้วครับพี่น้องครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกันสนับสนุนกดไลค์กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อสิได้ชมคลิปใหม่ๆอ่ะคลิปนี้ไว้สนี้พอกันไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ